สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เนาะคณิตศาสตร์ ปัญหานะการแก้ปัญหานะเขียนตกไปนะ การแก้ปัญหาโดยใช้เซตนะครับนะการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้เซตนะครับผมนะเป็นจะเป็น ทำนองที่ว่าเอ้ยการเอาไปใช้แล้วนะครับโดยประยุกต์เรื่องเซตเข้าไป ข้อหนึ่งครับมาดูครับเขากำหนด U universe set A set B set A intersect B เป็นสมาชิกดังต่อไปนี้ จงเติมสมาชิกของเซต ต่างๆ ลงในตารางให้ถูกต้องเนี่ยลงในตารางให้ถูกต้องว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ทั้งหมดนะครับใน universe นี้ครับ ต้องครบ หนึ่งร้อย เซต A ต้องมี สี่สิบ เซต B ต้องมี ยี่สิบห้า เซต A intersect B มี หก เทคนิคการใส่ก็คือใส่ตรง intersect ก่อนใส่ก้อนนี้ก่อน นี่ใส่ก้อนนี้ก่อน เพราะก้อนนี้คือตรงนี้ นี่ A intersect B มีเท่าไหร่ครับมีหก มีหกใส่หก ปุ๊บ A ต้องมีเท่าไหร่ A ต้องมีสี่สิบครับ นั้นแสดงว่า A เอาไปแล้วหกขาดอีกเท่าไหร่สามสิบสี่ครับ B ต้องมียี่สิบห้าเอาไปแล้วหกเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบเก้า ครับทั้งหมดนะครับต้องมีหนึ่งร้อย สามสิบสี่ สี่สิบ ห้าสิบเก้าขาดอยู่อีก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดอยู่ด้านนอก นี่ไง ปุ๊บ เราก็มาดูเลย A ลบ B เอา A แต่ไม่เอา B ตอบอะไรครับสามสิบสี่ ใช้แผนภาพแวนเข้ามาช่วย B ลบ A เอา B แต่ไม่เอา A ตอบอะไรครับสิบเก้า A union B นี่ A union B เอาหมดเลย ตอบห้าสิบเก้า ไม่เอา A ไม่เอา A ไม่เอาก้อนนี้ A complement คือไม่เอา A ตอบหกสิบ ไม่เอา B ไม่เอา B ตอบเจ็ดสิบห้า A union B complement คือข้างนอก ตอบสี่สิบเอ็ด นี่นะครับก็จบนะพอมีแผนภาพตัวนี้บวกกับจินตนาการของเรานะครับในการแรงเงาพื้นที่ที่เราสนใจตามการดำเนินการของเซตก็จะ เอาตัวนี้เข้ามาช่วยนิดนึงนะครับผมไปดูต่อครับ ข้อสองครับ ข้อสองไปหาส่วนนี้ก่อนเลย ไปหาส่วนนี้ก่อนเลยถ้ามีส่วนนี้ช่วยได้ ช่วยได้ดีด้วย <laughs> มีไหมนี่ไงมี มีเท่าไหร่สิบสาม เอ็น เอ มีเท่าไหร่ เอ็น เอ มียี่สิบห้าเอาไปแล้วสิบสามเหลือสิบสอง เอ็น บี มีสามสิบเอาไปแล้วสิบสามเหลือสิบเจ็ด ทั้งหมดนี้ครับต้องมีห้าสิบครับครบห้าสิบยังสามสิบ สิบขาดเหลืออีกแปด แปดอยู่ข้างนอก ครบเราก็มาตอบ A union B เอาหมดเลยสามสิบ สี่สิบสอง นะ A union B ถ้าเราจะตอบก็นี่ไง สิบสองบวกสิบสามแล้วก็บวกสิบเจ็ด เท่ากับสี่สิบสอง A ลบ B ตอบสิบสอง เอา A แต่ไม่เอา B นี่มีแค่นี้ A com intersect กับ B com A com intersect กับ B com มันเท่ากับตัวนี้ A union B com จากเรื่องที่แล้ว A union B com ก็คือส่วนที่เป็นด้านนอกตอบอะไรครับข้อนี้ตอบแปด มองแต่เฉลยอะถ้าดูแต่เฉลยจะไม่ยากแต่ถ้าพอมาดูวิดีโอการสอนนะครูอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปไงมันจะช่วยได้ นะครับผมนะข้อสองก็เสร็จ มาดูต่อข้อสามครับ ข้อสามมีโจทย์มาให้นะครับแล้วก็เอาแผนภาพแวนเข้ามาแทรกไว้ให้แล้วก็มาตอบคำถามเหล่านี้ นะครับนะจำนวนสมาชิกของเหล่านี้ว่ามีเท่าไหร่ก็เริ่มเลย เทคนิคการใส่ครูบอกเลยครับใส่ตรงที่มัน intersect เยอะๆก่อนใส่ตรงนี้ก่อน นี่มีอะไรนี่เท่าไหร่ห้าใส่ไปเลยห้า ไปใส่ชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้คือ A ทับกับ B A ทับกับ B ต้องมีสิบสองเอาไปแล้วห้าเหลือเจ็ด ใส่ชิ้นนี้ต่อ A ทับกับ C A ทับกับ C ต้องมีสิบห้าเอาไปแล้วห้าเหลือสิบ ตรงนี้เหลือห้าทำนองเดียวกัน เออนะการใส่คือซ้ำกันสามก้อนซ้ำกันสองก้อนแล้วก็ใส่เดี่ยว นะครับใส่เดี่ยวคือตรงนี้ใส่เดี่ยวได้หมด <laughs> A ได้ยี่สิบห้าครบยัง ยี่สิบสองเหลืออีกสาม A ครบละยี่สิบห้า B ต้องมียี่สิบขาดอีกสาม A C ต้องมีสามสิบขาดอีกสิบ ดูวงกลมของมันเลย นะครับ ดูวงกลมของมันได้เลย มาดูครับข้อหนึ่ง A union C A union C อุ้ยมันมี universe ด้วยขอโทษนะครับบวกกันได้อะไรนี่ อันนี้สามสิบ สี่สิบ สี่สิบสามขาดอีกเจ็ด นะครับต้องเช็ค universe ด้วยใส่ข้างนอกด้วย A union C A union C เมื่อกี้บวกมาแล้วมีเท่ากับสี่สิบสาม A union C ขอโทษ อันนั้น union หมด A union C คือแค่สองวงนี้ แค่นี้ นี่แค่นี้ แค่นี้ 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 สามสิบ สี่สิบ นะครับ A union B union C อันนี้ สี่สิบสาม ไม่เอา สี่สิบสาม ก็ตอบ เจ็ด นี่ไง อันนี้ได้ สี่สิบสาม ไม่เอา สี่สิบสาม ไม่เอาในนี้ตอบ เจ็ด เอา B นะครับ เอา B แต่ไม่เอา A union C ตัดทิ้ง ตอบ สาม ครับ เอา A intersect B A intersect B เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ แต่ไม่เอาส่วนที่อยู่ใน C เอาตรงนี้ แต่ไม่เอาส่วนนี้ตอบ เจ็ด ครับ เห็นนะ เออเห็นไหมนะ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ไปดูต่อข้อ สี่ ครับ ให้ A และ B เป็นเซตจำกัดครับ ที่ เอ็น เอ เท่านี้ เอ็น บี เท่านี้ แล้วก็ เอ็น A union B มีเท่านี้ ตัวนี้ครับ อันนี้ให้สูตรก่อนเลยนะ ให้สูตรก่อนเลย สูตรนะครับ จากสูตร สูตร สอง ตัวครับ เอ็น A union B ครับ จำนวน A union B จะเท่ากับ เอ็น A บวก เอ็น บี แล้วก็ลบ N ของ A intersect B นี่ นี่คือสูตรของมัน โจทย์จะถามหาก้อนนี้ เห็นไหมแทนค่าครับทีนี้ แทนค่าเข้ามา A union B รู้ไหมมี รู้แล้ว สามสิบเจ็ด เอ็น เอ เท่าไหร่ เอ็น เอ สิบแปด เอ็น บี เท่าไหร่ เอ็น บี ยี่สิบห้า แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้โจทย์จากต้องการถามหา ย้ายข้างครับ ย้ายก้อนนี้ไป ก้อนนี้เป็นลบอยู่ ย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวกครับ N ของ A intersect B ฝั่งนี้ก็จะได้ สิบแปด บวก ยี่สิบห้า แล้วก็ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย สามสิบเจ็ด นี่ย้าย สามสิบเจ็ด มาลบ ตอบครับเท่าไหร่ บวกกันได้ สี่สิบสาม นะครับ เหลือ หก ครับผม นะผมก็ตอบครับผม ดังนั้น N ของ A intersect B ครับ เท่ากับ หก นี่ได้ตัวนี้ออกมา ก็จบ ข้อ ห้า ครับ เดี๋ยวต่อเลย ข้อ ห้า เขาบอกว่าอะไรครับ N ของ A ลบ B เท่ากับ ยี่สิบ N ของ A union B เท่ากับ แปดสิบ เอ็น บี มีค่าเท่าไหร่ นะ A ลบ B คือส่วนไหน เอาตัวนี้ก่อนเนี่ย อันนี้ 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 อันนี้คือส่วนไหน อันนี้คือบริเวณไหน ถ้าอยู่ในแผนภาพนี่มันคือส่วนนี้ มันคือส่วนนี้นี่ นั้นแสดงส่วนนี้เราใส่ได้เลยคือเท่าไหร่ครับยี่สิบ อืมเราใส่ได้เลยยี่สิบ นะครับ แล้วแรงเงาอีกอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ต้องครบแปดสิบนั้นแสดงว่าใส่สีม่วงเข้ามาเนี่ย ในสีม่วงเนี่ย สีม่วงเนี่ยเราสังเกต A union B คือทั้งหมดเลย ต้องมีแปดสิบแสดงว่ามันเอาไปแล้วยี่สิบแสดงว่าบริเวณที่เป็นสีม่วงนี่มันต้องเท่ากับเท่าไหร่ หกสิบเห็นไหม สองชิ้นนี้รวมกันต้องได้หกสิบนะ มันถึงจะได้ อ่าเห็นไหมหกสิบจะได้นั้นแสดงว่าข้อนี้เราตอบได้เลยนี่ เราไม่คิดอะไรมากแล้ว จากครับ จากอะไรครับจาก n ของ A union B เนี่ย มันจะได้เท่ากับอะไรครับ n ของ อะไรครับ เอ็น บี สิมันต้องบอก เอ็น บี นะครับนั้นแสดงว่าเราจะได้เลย เอ็น บี เอ็น บี ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับ n ของ A union B ครับ ลบอะไรออกไปลบของ n ของ A ลบ B ออกไปพื้นที่สีฟ้าออกไปนั้นแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบอะไรเลยตอบหกสิบอ่ามาจากกึ่นเลย มาจากการแผนภาพ ก็ดูครับส่วนเนี้ยสีฟ้าเนี่ยเขาบอกมายี่สิบส่วนเนี้ยซีกเดียวเนี่ยซีกเนี้ยยี่สิบ แต่เขาบอกว่าเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยรวมกันต้องได้แปดสิบแสดงว่าเฮ้ย อีวงเนี้ยมันต้องได้หกสิบ มันรวมกับส่วนนี้ ที่เป็น A union B ได้แปดสิบแสดงว่า เอ็น บี ก็เท่ากับหกสิบอ่าเริ่ม เริ่มต้องมาจากการจินตนาการและก็มองภาพด้วยนะครับมากกว่าหนึ่งชิ้นแล้ว ต่อไปข้อหกครับ